ในทุกสัปดาห์รายการสุดฟ้าท้าโลกนะครับผมก็จะนำเรื่องราวการเดินทางอุปสรรคที่ต้องฟันฝ่านะครับผมถึงรวมถึงคติสอนใจเรื่องราวซาบซึ้งที่มีระหว่างทางมาแชร์กันผ่านมุมมองและประสบการณ์ของผู้ชายที่เป็นวีรบุรุษสุดขอบฟ้าของเรานะครับคุณหนึ่งวิทิตนันท์โรจนพานิชครับ
ตอนนี้ใช้เวลามันสองชั่วโมงแล้วครับ <laughs> สุดยอด
เรากำลังเดินทางฝ่า พายุลูกเห็บนะครับ โอ้ หนาวมากทีเดียวครับ
เชื่อว่าอีกสักประมาณสามชั่วโมงจะถึงเป้าหมายครับ
ลมแรงมาก พัดกระหน่ำเลยตอนแรกคิดว่าเราคงไปไม่ได้นะครับแต่ว่าเขาก็ไกด์ทีมไกด์เขาก็ปลุกให้เราลุกขึ้นมาครับก็แสดงว่าทุกอย่างคงจะ เรียบร้อยโอเค
ขอให้พวกเราทุกคนโชคดี นะครับแล้วก็ปลอดภัย แล้วก็ ทำได้อย่างที่ที่เราหวังทุกคน
อ่าตอนนี้นะครับเราอยู่ที่ความสูง สี่พันห้าร้อย เอ่อเวลาตีสี่สี่สิบครับ
สุดยอด อ่า
เราคิดถึงในหลวง
เพื่อในหลวงครับ
คิดถึงในหลวง
ผมเชื่อมัน ไป Let's go.
Moment นั้นนะมันเป็น magic moment
ครับผม
มาวินาทีที่เราร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีด้วยกันในฐานะที่เป็นคนไทยเนี่ย
ครับ
มันมันเป็นการประกาศสัญลักษณ์บางอย่างเป็นสัญลักษณ์ที่แห่งความรักเป็นสัญลักษณ์แห่งความเชื่อมั่นเป็นสัญลักษณ์แห่งความศรัทธา
อืม
เพราะฉะนั้น เราไม่ได้ไปคนเดียว
ครับ
เราคือตัวแทนของคนไทยอีกทั้งทั่วประเทศนะครับ
ครับผม